เห็นไหมลูกไฟอ่ะ
ยังโล่งเลย ข้างบนอ่ะดักไอ โอ
ไม่ใช่ม้าลูกห้งส์อ่ะ
สวยจังเลย
หงทอง
อืม
เฮ้ย
ใจ
อย่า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 
อืมสวยจังเลยอ่ะสุพรรณหงส์อ่ะ
ใช่เหรอลูกซีฮอสเหรอ
เอ้ยโบกพระหัตถ์ด้วย
ในหลวงรอเก้าลูก
ไม่หรอ
ท่านรอเก้า
เออโบกพระหัตถ์ด้วย
ใช่ในหลวงทักทายลูก ต้องไปดูไกลๆจริงๆต้องไปดูห่างๆไกลๆเลยถึงจะเห็น
อืม
ไม่ต้องไปดูไกลๆดูไกลๆพอแล้วลูกได้แค่นี้แค่นี้แค่นี้พอ
นี่เป็นเป็นประเทศไทยนี่ไงมาประกอบกันอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อสวยจังเลยเห็นไหมคะลูกได้ไหมเห็น
ได้ได้มุมนี้
เออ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 ประเทศไทย
ประเทศไทยประเทศไทย
จังเลย
เฮ้ยสวย
สวยสวยสวย
แค่นี้ก็ก็กำลังดีแล้วมั้ง
เนาะเออเออ
เออ
เออแย่
ไท
ไทยแล
ยแลนด์
นด์ อ๋อ
ไม่ใช่หนอนลูกไทยแลนด์
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์
ใจเห็นเป็นไรหนอนเหรอ
นี่ไงครับ
นะเขาขำแล้วลูกเห็นเป็นหนอน
แล้ว แล้วแต่จินตนาการ
เออจินตนาการเด็กนะ
เออไทยแลนด์ Amazing
Amazing Thailand
สวยไหมลูก เอ ไอ เจ ไอ เหรอ เป็นชื่อหนูเลยเหรอ
Amazing Thailand Yeah
อ๋อสวยจัง
เออ Amazing.
พรุ่งนี้นะเขาบ่ายโมง